โอ้ ว้าย อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะอ๋อวันนี้ตื่นเต้นอีกแล้วเห็นเธอตื่นเต้นทุกคลิปฉันจะบอก <laughs> โอเคนะคะวันนี้นะคะเราก็ไป F มาแล้วนะคะก็เมื่อวันซืนนะคะกว่าจะว่างและมานั่งทำคลิปอยู่นะคะตัวนี้เลยแล้วก็วันนี้ขอแกะกล่อง Dior ก่อนนะคะแกะกล่อง Dior ก่อนนะคะ Dior J'adore L'Or นะคะตัวนี้นะเป็นทางอันนี้ไป F ที่เคาน์เตอร์มาเลยนะคะแล้วก็ที่เคาน์เตอร์เขาก็ห่อของขวัญมาให้เรียบร้อยนะคะนี่นะคะ มาดูดีกว่า มาแกะดูดีกว่าว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะอุ้ยกล่องสวยไหม นี่อ่ะดูกล่องก่อนนะฮะ ข้อก่อนข้อก่อนนะคะแล้วดูโบอะไรนะเขาแบบใส่ใจอะเธอดูแบบผูกลิปบงลิปบิ้นนะคะสวยงามมาก นี่แบบคือเราไปเห็นนะ BA ผูกกว่าจะแบบผูกเสร็จนานมากนะอันนี้คืออะไรอะเป็นดาว เป็นดาวแล้วหนึ่งนะคะสวยมากนะคะ Dior แกะเลย นะคะ <coughs> นะคะเดบอกว่าอันนี้นะไปสั่งที่สาขารังสิตนะเขาก็ห่อของขวัญให้สวยมากนะ นะคะ โอเคแกะนะแกะนะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยแหก อ่ะแกะละ ดูนะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ กล่องสวยงามมากข้างในน่ารักมากดูสิตรงนี้เขาก็ใส่ใจนะเนี่ยพับมาอย่างสวยงามนะคะกันกระทงกันกระแทกนะ มีของแถมอะไรอ่ะเป็น Dior Prestige น่าจะเป็นกันแดดนะคะอันนี้ของแถม นะคะได้เป็นของแถมมานะคะโอเคของแถมตัวต่อไปนะคะ Dior Forever Skin Glow Cushion นะคะโอ้ cushion เรายังไม่เคยลองนะคะเดี๋ยวต้องไปลองก่อนนะ โน่นนี่นะคะ for ตัว Forever นะเป็น cushion นะคะแล้วก็ของแถมตัวถัดไป นะคะก็จะเป็นพวก Dior นะคะ Prestige นะคะLa Micro Lotion กับ La Cream นะคะ อันนี้เป็นของแถม นะคะ สองอันนี้โอเคอันนี้ต่อไปนะจ๊ะเป็น Dior J'adore Dior J'adore Essence นะคะ de Parfum อ่านกันเอาเองนะคะไม่ได้อ่านว่า Essence นะคะอ่านว่า Essence de Parfum นะจ๊ะ อ่ะดูปริมาณและราคาของเราเองนะคะ นี่ราคาและปริมาณนะจ๊ะอ่ะโอเคเดี๋ยวแกะเลยแกะยังไง แกะยังไงคะ ปริมาณ 50 ml นะคะ กระปุกนี้คือ 50 ml นะ มี 50 ml ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อุ้ยกล่องเขาดีมากนะคะ อันนี้หมดแล้วนะ ไม่มีแล้ว นะคะ เดี๋ยวแกะเลย แกะยังไงอ่ะ อันนี้ข้างใต้กล่อง ให้ดูใต้กล่องดีก่อนดีกว่า ให้ดูใต้กล่อง นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นฝาครอบคล้ายๆTom Ford นะคะ กล่องเขาก็จะคล้ายๆ Tom Ford แกะเลย แกะอย่างนี้แล้วกันเนาะ กลิ่นเนี้ย กล่องเขาก็จะเป็นแบบฝาครอบนะคะ คล้ายๆ Tom Ford นะคะ นี่ อุ้ยตื่นเต้น แต่เด็ดอุ้ย อุ้ยปังมาก อุ้ยปังมาก นี่ นะคะ ขวดตรงนี้เป็น ในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มันเป็นแบบ สีทองอะ่ะ ขวดมันแบบ สวยมากอะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว tester นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบ ตรงนี้นะ มันจะมีสกรีนนะคะ มันจะมีสกรีน แต่ว่าถ้าเป็นตัวขายเนี่ย ขวดขายในกล่องขายปกติมันจะไม่สกรีนนะคะ ไม่ได้เป็นของปลอมแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้น โอเค กลิ่น นะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนวิ ดูฝาเขาแบบเป็นโลหะสวยมากอ่ะ เอาปิดก่อน เรามาดูนะคะ โน้ตของกลิ่นก่อนนะคะ เขาบอกว่า ตัว Dior J'adore L'Or เนี่ยนะคะ Essence de Parfum นะคะ เป็นน้ำหอมแนว floral นะคะ fragrance นะคะออกมาปีนี้นี่เอง มีโน้ตแบบไม่เยอะนะ น้ำหอมตัวนี้เนี่ย เป็นน้ำหอมแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ masterpiece ได้นะ เพราะว่าคุณฟรานซิสเคอร์ชองเนี่ย เขาเป็นคนปรุงกลิ่นนี้นะคะ มาเป็นแบบCreative Director นะคะของ Dior นะคะ ก็คือคุณฟรานซิสนี่เองนะคะ น้ำหอมกลิ่นเด่นๆของกลิ่นนี้นะ ก็จะเป็น Jasmine นะคะ Orange Blossom Lily of the Valley นะคะ แล้วก็ Violet แล้วก็ Rose นะคะตัวนี้เลย ไปลองที่เคาน์เตอร์มาแล้ว ปังจริง ฟุ้งจริง กระจายตัวดีมาก ติดทนยันค่ำยันมืดนะคะ ตัวนี้ โอ้โห จริงๆแล้วนะคะ จะบอกว่ามันจะมีตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นตัวปี 2017 นะ Dior J'adore L'Or เหมือนกันนะคะ เหมือนจะออกมาเป็น Limited Edition อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ 2017 จะมีความหวาน ความวานิลานะคะ มีความ floral yellow อะไรอย่างเงี้ย Yellow Floral นะคะก็คือดอกไม้เหลืองอย่างเช่นพวก กระดังงา tuberose อะไรอย่างเงี้ยวานิลามีความหวานหวานวานิลาฉ่ำด้วยนะคะซึ่งเอาจริงๆนะตัว 2017 เนี่ยเราไม่เคยดมเลย นะคะไม่เคยดมเลยว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วงนั้นก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่เนาะไม่ค่อยได้ตามเก็บตามแอปแออะไรอย่างเงี้ยมาตามเก็บเอาช่วงหลังๆนี่เองเพราะว่าช่วงก่อนหน้านู้นไม่ค่อยมีตังค์ซื้ออะไรหรอกค่ะมีตังค์กินข้าวยังไม่มีเลยค่ะ <laughs> โอเคนะคะอ่ะโอเคสำหรับตัวนี้นะคะเราไปลองมาแล้วนะคะฉีด2ปรึดนะคะกลิ่นนี่คือกระจายตัวดีมากนะคะความติดทนคือให้นางคือ8ชั่วโมงขึ้นนะคะ8ชั่วโมงขึ้นเลยฉีดที่ผิวฉีดที่เสื้ออยู่ติดคือ8ชั่วโมงขึ้น จนกลับถึงบ้านอาบน้ำอะไรก็ยังติดอยู่นะคะคือนางปังจริงๆสำหรับตัวนี้นะคะถ้าใครมีตัว J'adore อยู่แล้วนะคะ J'adore Eau de Parfum นะคะ J'adore Absolu นะคะตัว Absolu Perfume นะคะอยู่แล้วนะคะก็ จะคิดว่าจะซื้อตัวนี้ไหมนะคะเราคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีงบนะคะไม่ได้จำเป็นต้องซื้อตัวนี้นะเพราะว่ากลิ่นมันก็โทนเดียวกันแนวเดียวกันแล้วก็ความทนก็ไม่ได้ตีห่างกันมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมี J'adore อยู่แล้วแล้วก็ยังไม่มีงบที่จะซื้อตัวนี้นะคะแนะนำว่าก็ใช้ตัวเดิมไปก่อนนะคะเหมือนกันคล้ายกันนะคะไม่ได้หนีห่างกันมากมายเนาะ นะคะแต่ขวดมันสวยนะคะแต่ว่าถ้าใครมีงบนะคะอยากสะสมบอกเลยว่าคืองานเป็นงานพรีเมียมมาก นะคะขวดเนี่ย ฝาเฝออะไรเนี่ยมันเป็นงานพรีเมียมมากเหมาะแก่การสำหรับคนที่แบบ เป็นลูกค้าตัวยงของ Dior แล้วก็เป็นคนที่ชอบสะสมน้ำหอม อะไรอย่างนี้นะคะมันเหมาะกับคนประมาณนั้นนะคะอยากสะสมน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าฉีดปลื้ดเดียว2ปลื้ดคือรู้เรื่อง นะคะโอ้ มันรู้สึกคือน้ำหอมแนวจัสมินเนี่ยมันทำให้รู้สึกถึงความหรูหรานะคะสะอาดนะคะรู้สึกถึงความแพงความ ไฮโซอะไรอย่างนี้นะประมาณ ไฮโซ <laughs> โอ้เธอคนธรรมดาก็ฉีดได้นะโอเคนะคะโอเคนะคะหวังว่านะคะทุกคนคงชอบคลิปนี้นะ โอ้มันเป็นเดี๋ยวลองฉีดแล้วดมดูนะคะ มันจะมีความแบบ เป็นแบบน้ำหอมแนว floral นะมีความหวานคือหวานนำมาเลยนะ มีความเขียวๆหน่อยนะคะเขียวสะอาด floral หวานสะอาดอะไรอย่างเงี้ย มันมีความหรูหรา มันหอมแบบ หอมลึกหอมลึกหอมแน่นนะคะ หอมมีมิติอะไรอย่างเงี้ย หวานฉ่ำคือเปิดมาปุ๊บหวานฉ่ำรู้เลยว่ากลิ่นเนี้ยอยู่นานแน่นอนอ่ะประมาณนั้นอ่ะ โอ้ กลิ่นดีนะมากนะคะรู้สึกถึงเขาจะบอกว่าโน้ตของเขามีไม่กี่กลิ่นนะคะอย่างเช่นพวก jasmine orange blossom ก็คือดอกไม้สีขาวนั่นเองนะแต่เรารู้สึกถึงความ มีมิตินะคะมีความนุ่มลึกนะคะสะอาดนะคะหรูหรา สบายอะไรอย่างเงี้ย ดีนะคะดี นะคะโอเคนะคะหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะคลิปนี้ไปแล้วชอบมากนะคะ คือแบบฉีด2ทีคือแบบฟุ้งกระจายมากหอมแบบ ทนมากอ่ะ พูดยังไงอ่ะก็ทนอ่ะนางทนอ่ะนะโอเค <laughs> อ่ะโอเคหวังว่านะคะทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วนะคะฝากนะคะฝากแค่กราบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมษาด้วยนะคะใครเป็นที่แบบเข้ามาดูคลิปแรกครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะอู้หอม เย้ายวนยั่วเย่มาก โอ้ my god หอมมาก